นี่ครับพระประจำวันพุธกลางวันนะครับก็ทำการปิดทองที่เครื่องทรงนะครับ นี่การปิดทองที่เครื่องทรง เดี๋ยวจะทำเป็นการปิดทองที่วรกายต่อไปนะครับ มากี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งครับ
นะครับเป็นไงบ้าง ไม่ครับมาแล้วมาบ่อยมันเลิกไม่ได้ยังไง
สนุกดีครับ
ฮะ สนุกดี เป็นคนหนึ่งเป็นหนึ่งคนที่ตั้งใจทำนะครับมาถึงไม่พูดไม่จานะครับ ปิดทองอย่างเดียวเลย วันนี้ไม่เล่นกล้ามเหรอวันนี้
ไป
ไปใช่ไหม
มาแล้วครับไปเมื่อวานแล้ววันนี้วันหยุด
อ๋อไหนแบ่งก้าวนี้ นี่กันนะก้าวท้องมีไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ทดสอบยก
เอ้ยอย่าไปยอมนะโชว์ภูมินี้ นี่
เดี๋ยวให้ทดสอบยก
ครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเสร็จแล้วจะงามขนาดไหน เด็กซ่อมพระวัดลานนา ลำลูกกาคลองเก้า สำหรับพี่เปียกนะครับนี่ตรงฐานนี่จะเป็นทองอีกเฉดนึงนะครับ พร้อมนะครับคุณหยาดนภาลัยครับ
พร้อมนะครับ
เข้าฉากครับ เชิญคุณหยาดนภาลัยเข้าฉาก ซีนนี้จะเป็นซีนปิดทองนะฮะเดี๋ยวผมจะซิงกับเพลงพี่หยาดนภาลัย ถ้าอย่างเงี้ยมีเพลงอะไรที่คล้ายที่เขาได้ feel นี้นะ
นึกไม่ออกเลยเพลงอะไรวะมันมีแต่เพลงรักนั่นแหละ
<laughs> มัน เลย ปิดทองให้คนรักไง
ปิดทองให้คนรัก
ชื่ออะไรครับ
ไหนครับ
คนรักพี่ชื่ออะไร อย่าคิดดิอย่าคิด
ก้อยครับ
<laughs> อย่าคิดดิมีสนุกอีก
อย่านั่นดิยิ่งตกใจอยู่
<laughs> ตกใจอยู่ เราไม่กวนสมาธิเลยครับ สังเกตนะครับว่าทองจะเป็นคนละเฉดนะครับอันนี้ออกแดงๆอันนี้ออกเหลืองๆ ปิดมาจะสวยงามมาก
ดีไซน์โดย แก้ว
นี่พี่เปียกเอง พี่ <laughs> เป็นคนออกแบบเองสามชั้น นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นพระชินราชครับเราทำการปิดทองที่วรกายโดยเด็กชายกิติภพ มาคุณนาย แบมครับเชิญ เดี๋ยวดูนะครับว่าเมื่อปิดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
ได้ปิดทองกับคนพี่ด้วย
<laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมอะไร
แป๊บนึงป้าตั้งใจอยู่
เอากำลังอธิษฐานอยู่ ขอโทษครับโทษครับ องค์ที่สองนะครับ ที่เราทำการ ปิดพระวรากายนะครับ โอ้โหงดงามมาก สำหรับมือใหม่ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านกำลังปัดทองอยู่นะครับ สององค์แล้วใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะ
เริ่มง่ายนะเริ่มสบายๆนะ เริ่มชิวๆนะสององค์ที่สองนี่ นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปัดให้งามปัดให้งามเห็นเงาตัวเองเห็นเงาตัวเองไหม
ค่ะ เดี๋ยวซ่อมได้ไหม เดี๋ยวมาซ่อมนะ
เงาตัวเองในองค์พระเลย เอาละครับ เมื่อปิดทองเสร็จก็จะทำการปัดทอง ชมท่าปัดทองครับนั่งพับเพียบเรียบร้อยมาก สมกับสตรีกุลสตรีชาววังจริงๆ ผิดกับคนนี้ครับ <laughs> เขานั่งพับเพียบกัน ดูไม่เรียบร้อยฮะ
มีคนเรียบร้อยก็ต้องมีคนไม่เรียบร้อยทุกอย่างต้องมีของตรงข้ามเขาเป็นหยินแล้วก็เป็นหยาง
โอเค โอเค
เออ
<laughs>
ไม่งั้นโลกนี้ไม่สมดุลนะคะ
ใช่ไหมเป็นไงเมื่อกี้ งงไหม
ไม่อยู่
อ้าว
ก็ธรรมดานั่นแหละ
ใช่ไหม
มีแต่คนเดียวมันก็ไม่ดี
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ ต่อไปเป็นการปัดทองครับ พระพุทธรูปองค์ที่หนึ่งนะครับ ปัดทองที่จีวรนะครับ โอ้คุณนายนั่งเรียบร้อยมากเลย <laughs> สมกับเป็นกุลสตรี <laughs> โอ้ไม่ใช่
ทำไมเขาไม่เลอะมันเลอะมากเลยวะเนี่ย
นายเพชรดูดิ
ดูดิ มันเลอะมากแล้วดูดิแล้วดูเขาไม่มีเลอะเลยก็สะอาดเลยดูดิ
เออนี่ก็นิดหน่อย แต่พี่อะตกกระปรกจริงนะไหนดูดิ
สกปรก
เขาไม่เรียกเลอะสกปรกเรียกสกปรก
นี่ครับ ปัดทองที่จีวรนะครับจริงๆแล้วถ้าดูให้ดีจะเป็นคนละสีกันเลยจีวรของพระนะครับ
อันนี้แต่ออกแดง
ออกแดงครับออกแดงใช่พระจะออกเหลือง
นี่ถ้าสมมุติเป็นทองจริงนี่เขาต้องรอเก็บไว้ใหม่ๆมั้ง
เก็บครับเก็บ
โอ้โหต้อง
นะ
ทองจริงเราจะไม่ให้เราปัดจะไม่มีอย่างนี้เลยพี่
เก็บ
เหรอ
เราจะต้องปิดให้เหลื่อมนิดเดียว
ต้องละเอียดมาก
ปิดให้เหลื่อมนิดเดียวแล้วก็ปัดเนี่ยไม่ให้เศษทองร่วงเป็น
นั่นน่ะดิเพราะว่าโอ้โหเนี่ย
ต้องมีปูผง
เขาจะปูผ้า
ปูอะไรรองแล้วก็ อย่างนี้ก็เสกได้นะ
โอ้เขาไปขายเขากระดาษติดทองเอาไปขาย
เนี่ยเสกได้เลยเนี่ย
ครับ
สายมูเนี่ยเสกได้ เอ๊ะ
<laughs>
กินเอาปั่นมาปั่นบ้างเอาหมุนหมุน
ที่ต้องปัดให้เป็นวงกลมวนๆนะวนๆติดที่ไป
อุ๊ยเหลือเยอะเลยเนี่ยเศษร่วงเยอะ
ใช้ถมได้ครับถมข้างในที่เราไปไม่ถึงอย่างเงี้ยถมได้ จะแห้งใช่ไหมได้ปิดทอง ต่อไปเป็นการปิดแผ่นทองครับที่วรกายนะครับพระวรกาย องค์นี้จะต้อง ทำอย่างละเอียดมากเพราะว่า เครื่องทรงเยอะนะครับ
เยอะมาก ถอดก็ไม่ได้
เราหาเรื่องเองจริงๆ ถ้าปิดทองเหมือนกันก็เสร็จไปนานแล้วนะครับ นี่เราหาเรื่องให้ปิดทองคนละเฉดกันนะครับระหว่างพระวรกายกับเครื่องทรง
อืม
เพื่อความสวยงาม นะฮะ สองสีนะครับดูดีจะเป็นสองสี โดย เจ๊แบมเจ้าเก่า เจ๊ละ
เจละ
แล้วพี่เปียกครับไม่ยอมถอยครับ
ครับไม่แต่พอ
ไม่สวยไม่กลับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือเห็นคนกลับหมดผมเลยกล้า คนกลับหมดครับก็เลยต้องอยู่
หนูก็คิดแบบนั้นเลยค่ะ คิดเหมือนกันเลย
ไม่เราบุญเยอะไงต้องทำให้เสร็จ
ไม่ถูกบังคับให้ทำบุญก็ดี แหมเราก็เห็นใจคนอยู่ไง แรงงานยิ่งน้อย <laughs> พระก็เหลือเยอะเลย
แต่คนน้อยๆปิดดีนะ ผมว่าดีกว่าคนเยอะๆคนเยอะจะมั่ว
อืม
แล้วงานจะรีบไม่สวย
อย่างไอ้ซอกๆเนี่ยนะต้องเป็นมือผู้หญิงจริงนะ
ใช่ไหม
เนี่ยมันดันไม่ไป
มือเล็ก
มันมือเล็กอ่ะ เนี่ยมันอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันไม่ได้อ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่
เดี๋ยวเราเอาแปรงช่วยพี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็เสร็จแล้วนี่โอ้โหสวยงาม ถ้าดูด้วยตาก็จะเห็นชัดว่าเหมือนกันครับจีวรสีหนึ่งพระวรกายสีหนึ่งนะครับ
สองสี
คนละโทนครับคนละโทน two tone ส่วนตรงนี้ครับสมาชิกใหม่ของเรา มาจากรามอินทราชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อตครับ
พึ่งดังพึ่งดัง
ก๊อตครับ
ก๊อต
ใช่ครับ
ก๊อต GOT หรือ GOD
ใช่ครับ GOT ครับ
ก๊อตนะครับก๊อตจักรพันธ์ นี่ชื่ออะไรครับ
จิมมี่ครับ
ฮะ
จิมมี่
ใครเป็นคนชวนใครมา
วันนั้นเจอที่วัดสองสนุน
ชื่ออะไรครับ
ราชนุน
วัดราชสนุนครับแล้วก็ได้มาเป็นครั้งแรกครั้งนั้นแล้วก็มาครั้งที่สอง
คนเดียวนะมาคนเดียว
มาสองคนครับตอนนั้นเจอกันสองคนเลย
เอามาด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อทำไมจำหน้าไม่ได้ แล้วก็เลยตามมาต่อที่นี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นที่จากวัดราชสนุนปุ๊บเฮ้ยเขาทำอะไรกันนี่คิดไหม
ใช่ครับตอนแรกคิดว่าเพราะว่าตอนแรกจะเข้าไปไหว้พระที่ในศาลาแล้วก็เห็นพี่ทำอะไรอยู่ก็เลยไปยืนดูแล้วพี่ก็เลยชวนว่าลองดูไหมก็เลยเข้ามาทำดูครับ
ก็เลยติดใจเลยคราวนี้ตามถึงนี่เลย
ใช่ครับ
มีอะไรดีๆไหมกลับไปวันนั้น
ไปขอหวยท้าวเวสสุวรรณ
<laughs> แล้วถูกไหม
ท่านให้ถูกแต่ไม่ได้ซื้อ
เอ้าจริงป่ะเฮ้ยจริงป่ะ ให้มาตรงๆเลยแต่ไม่ได้ซื้อ
แต่เป็นหวยต่างชาตินะครับ
อ๋อ หน้าตกกระบาลนะทำไมไม่ซื้อนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปใหม่ครับ
พี่เปียก ไปวัดราชสนุน ไปขอหวยท้าวเวสสุวรรณท่านให้มาให้เลขมา ให้เลขมาตรงเลยแต่ไม่ซื้อ มันน่าตบกระบาลจริงเลย
ถามว่า ขอเพื่อ
ขอเพื่ออะไรเนี่ยขอทำไม
เอาไปลุ้นดีครับ
ทดสอบ
ใช่ครับทดสอบ
เรื่องวันนี้ไปขออีกที
ใช่เดี๋ยววันนี้ไปขออีกที
หมดตูด
ส่งข่าวเลยนะพรุ่งนี้ไปขอแล้วส่งข่าวเลยนะ
พี่ไม่ค่อยชอบเล่นหรอก แต่ช่วยบอกเร็วๆนิดนึง กลัวมันจะอั้น
ผมก็เลยให้จัดการให้ลงเปกเลยครับนี่ลงเปกเองเลยลงนานมากเลยเนี่ย มันจะแห้งก่อนไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ต่อไปเป็นการปิดทองครับที่จีวรนะครับ ปิดเลย
ขอบคุณที่มาชมคลิปป๊าป๊านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวยๆไง
ขอบคุณครับ